สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในพระชาติที่สิบ พระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ค่ะ คือมหาเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรมหาราชผู้เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา ทรงบำเพ็ญทานบารมีขั้นสูงสุด ปล่อยวางไม่ยึดติดสิ่งใดๆ ทรงบริจาคทุกสิ่งตามที่มีผู้ร้องขอ ในการหนึ่งทรงบริจาคช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองให้ชาวกาลิงคราช เพื่อให้ช้างมงคลหยุดความแห้งแล้งของแผ่นดินบ้านพี่เมืองน้อง จนชาวเมืองไม่พอใจขับไล่ออกนอกพระนคร ทั้งพระองค์ พระนางมัตสี พระโอรสธิดาชาลีและกันหา เมื่อสี่พระองค์ออกจากพระนครก็ไปบำเพ็ญเพียรรักษาศีลที่เขาวงกต พราหมณ์เฒ่านามว่าชูชก ผู้ฉลาดแกมโกง ได้หลอกล่อผู้อารักขาจนเข้าถึงพระอาสมของพระองค์ และได้ขอพระโอรสธิดาทั้งสองมาเป็นผู้รับใช้ ให้แก่นางอมิตดาภรรยาของตน พระองค์ทรงยกให้พราหมณ์เฒ่า และตั้งค่าไถ่ไว้สูงมาก ยกพระนางมัตสีให้พระอินทร์ที่จำแลงกายเป็นพราหมณ์ จนบำเพ็ญมหาทานบารมีครบบริบูรณ์ พระเจ้าสัญชัยพระบิดาของพระองค์ ได้ช่วยไถ่ตัวสองกษัตริย์ ชูชกได้รับสมบัติมหาศาลจนท้องแตกตาย เพราะบริโภคด้วยความโลภ พระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีได้เดินทางถึงเขาวงกต รับพระเวสสันดรและพระนางมัตสีกลับคืนสู่พระนคร เกิดเหตุมหามงคล ฝนโบกขรพรรษตกทั่วพระนคร ช้างปัจจัยนาคคู่บุญได้คืนสู่พระนคร หลังจากที่กาลิงครานครพ้นภัยแล้งอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง พระเวสสันดรกลับมาครองราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรม บารมีที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญในพระชาติที่สิบนี้ เรียกว่าทานบารมี การให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์และปล่อยวาง คือการให้อันจะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ หากชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ